พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เราเล่นละครเข้าข้างตัวเอง มีทั้งขี้เกียจ มีทั้งขี้โกง มีทั้งขี้อิจฉา มีทั้งริษยาซึ่งกันและกันถ้าเราพบพระแล้วจะขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือ จะขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพการงานที่พบพระ ท่านจะไม่ขี้เกียจเหมือนแต่ก่อนมา จะขยันหมั่นเพียรตลอดรายการ ตัวเองก็จะขี้งก และก็กระตือรือร้นในการสร้างความดีขึ้นมา และท่านจะไม่เบียดเบียนทรัพย์สินเงินทองไม่ขี้โกงขี้เม้น แต่ประการใดเพราะมีพระประจำจิตประจำใจแล้วมันเกิดแสงสว่าง ท่านมาแสวงหาความจริงของชีวิต ท่านมาเนี่ยต้องการอะไรอยู่ ต้องการหาความจริงต้องการอดทน เพื่อบ่มจิตให้มีสติปัญญา เพื่อต้องการจะแก้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในอนาคตต่อไป ตรงนี้จะถูกมากที่ท่านจะมาเที่ยวเล่นกัน จะมาคุยกันในเสียงเอ็ดเสียงดังเท้าความหลังก็ทำไมเล่า
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง